ถ้าคุณเพิ่งเริ่มเทรด forex คำว่า Spread คือสิ่งที่คุณต้องรู้ ค่า spread นะคะ เป็นค่าธรรมเนียมแฝงที่คุณต้องจ่ายให้กับโบรกเกอร์ค่ะ ซึ่งมันเป็นส่วนต่างระหว่างราคาซื้อกับราคาขาย เปรียบเทียบเหมือนเวลาเราไปซื้อทองค่ะ เวลาเราซื้อกับเวลาเราขายต่อให้เราซื้อขายในวันเดียวกัน ราคาซื้อกับราคาขายยังไม่เท่ากันเลยค่ะไปซึ่งค่า spread ในตลาด forex นะคะ มีผลต่อกำไรและขาดทุนค่ะ spread มากไปก็ไม่ดี ต่ำไปก็ไม่ดีค่ะ เมื่อเราเปิดเข้าไปในกราฟนะคะ เราจะเห็นว่าในกราฟนี้มีเส้นสองเส้นอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดเข้าไปแล้วมีเส้นเดียว แนะนำให้กดเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ และกดเข้าไปที่หัวข้อกราฟ เปิดราคาเส้น arc ได้เลยค่ะ เราจะได้เห็นราคาชัดๆ ว่าเราเข้าออเดอร์ในราคาไหน สมมติว่าเราเปิดออเดอร์ buy นะคะ เราจะมีเส้นราคาที่เราเข้าออเดอร์ค่ะ และเราก็ต้องรอให้เส้นทั้งสองเส้นพ้นราคาเข้าขึ้นไปค่ะ เราถึงจะได้กำไรในออเดอร์นั้น และขา sell ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเปิดราคา sell ไปแล้ว ก็ต้องรอให้เส้นทั้งสองเส้นนี้พ้นราคา sell ลงไป เราถึงจะได้กำไรในขา sell สำหรับค่า spread นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโบรกเกอร์ค่ะ ที่จะเป็นคนกำหนด เวลาเราเลือกโบรกเกอร์นะคะ ก็ต้องเลือกให้ดีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจในเรื่องของการเทรดนะคะ อยากได้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องแอมไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ